ค่ะ เทศกาลเจก็มาทานเจกันนะคะ มีร้านเจเยอะมากเลยค่ะ ร้านเจเยอะเลย อันนี้เป็นเปาจีค่ะ เปาจี ซื้อไปแล้วค่ะ เปาจี อันนี้กระเพาะปลาเจนะคะ กระเพาะปลาเจ ร้านเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นพวกน้ำค่ะ น้ำทั้งหลาย น้ำลำไย อันนี้เต้าหู้ทอด โอ้เต้าหู้ทอดน่าทาน ทอดร้อนๆ อันนี้เป็นเจเหมือนกัน เป็นลูกชิ้นเจนะคะ ลูกชิ้นเจ อันนี้ยำค่ะ ยำเจ น่าทานเหมือนกัน ดูกุ้ง กุ้งเจ
ได้หลายบาทแอมบอก
อันนั้นผัดโซบะนะคะ โซบะเจ ร้านน้ำพริก อันนี้ร้านน้ำพริกเจนะคะ น้ำพริกเจ อันนี้ขนมจีนค่ะ ขนมจีนเจ กุยช่าย อันนี้กุยช่ายราชวัตรนะคะ กุยช่ายราชวัตรเจมีแบบนึ่งแบบทอด เยอะมากเลยค่ะ ร้านเจในนี้เยอะจังเลย ฝั่งโน้น เทศกาลเจจัดใหญ่โตค่ะ ร้านรวงเยอะมีที่นั่งให้เรียบร้อยค่ะ สั่งและนั่งทานได้นะคะ หรือซื้อกลับบ้านก็ได้ค่ะ เทศกาลเจ เอาฝั่งนี้ไม่ใช่ ฝั่งนี้ไม่ใช่ของกินละ ของกินไปฝั่งโน้นเดี๋ยว ย้อนไปฝั่งโน้นอีกที เดินวนไปโน้นอีกที จะถ่ายเทศกาลเจ วันที่2ที่นี่จัดวันที่2ถึง11ตุลาคมนะคะ2ถึง11ตุลาค่ะ2ถึง11ตุลาค่ะ ปีนี้จัด2ถึง11ตุลานะคะ อันนี้ขนมทอดต่างๆค่ะ มีเผือกทอด มีเต้าหู้ทอด อันนี้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเจค่ะ ลุยสวนเจ ทีนี้ก็ผักทอด ผักทอดค่ะ ผักทอด ผักต่างๆค่ะทอด อันนี้ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งทอด มันทอด เห็ดเข็มทอด เห็ดนางฟ้าทอดค่ะ ผักต่างๆ ผักหลากหลาย อันนี้เป็นซาลาเปาทับหลีเนี่ย ซาลาเปาทับหลี ยำ นี่ซาลาเปาเจซาลาเปาทับหลีนะ ซาลาเปาทับหลีนะคะ มีหลายไส้ ลูกละ15 บาท อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะน้ำพริกทั้งหลาย อันนี้ตาแดงเห็ดหอม กาหน้าฉายมะขามสดเห็ดหอมมีเยอะเลย น้ำพริกทั้งนั้นเลย กับข้าว ข้าวก็เยอะ กับข้าวตอนต้อยมาเลิศ มีกับข้าวหลากหลายนะคะ อาหารทานอาหารเจเดี๋ยวนี้ก็สะดวกนะคะ ร้านค้าเยอะแยะเลยค่ะ ร้านเยอะเลยค่ะอันนี้น้ำค่ะน้ำปั่นทั้งหลาย น้ำปั่นทั้งหลายก็เจอยู่แล้วล่ะค่ะ น้ำลำไย ลิ้นจี่ ผึ้งเต็มเลยค่ะ <laughs> ผึ้งมากินน้ำหวานผึ้งเต็มเลย ผึ้งเยอะเลย อันนี้เป็นเต้าหู้ ถั่วปั่น5 สี อ๋อเป็นน้ำถั่วปั่น นมอัลมอนด์ปั่นค่ะ อ๋อปั่นเป็นสมูทตี้ ถั่ว5 สีอย่างเงี้ยค่ะ ถั่วปั่นและธัญพืช ถั่ว5 สีเลือกได้ มีข้าวโพดปั่นถั่วปั่นนมอัลมอนด์ มีธัญพืชให้ใส่เยอะเลย แล้วแต่ชอบค่ะลูกชิ้นนะลูกชิ้นมาหลากหลายร้านมากลูกชิ้น ลูกชิ้นเยอะร้านเลยลูกชิ้นอันนี้ข้าวเกรียบ เห็ดหอมข้าวเกรียบเห็ดหอม อันนี้ขนมจีนค่ะกระทะใหญ่มากดูน้ำยา กระทะใหญ่เลยขนมจีนเจค่ะ ขนมจีนเจ ข้าวเหนียวมะม่วงดูข้าวเหนียวสวยเลยสีเขียว สีม่วงสวยงามเลยค่ะ ข้าวโพด อันนี้ลูกชิ้นเจ ลูกชิ้นเจอันนี้ของทอดทั้งหลายค่ะปอเปี๊ยะเผือกปอเปี๊ยะเผือกทอดปอเปี๊ยะวุ้นเส้นทอด ฟองเต้าหู้เผือกทอด ข้าวโพดทอดมันม่วงทอดหัวไชเท้าทอดฟักทอง ผักบุ้งทอดเห็ดเข็มทอดโอ้เยอะเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ อันนี้น้ำดื่มชาเขียวมัทฉะ อันนี้เต้าหวยฟรุตสลัดค่ะมีวุ้นด้วย เต้าหวยฟรุตสลัด แคนตาลูปนมสด อันนี้แกงเห็ดสมุนไพรนะคะ เห็ดหลากหลายเลยแกงเห็ดสมุนไพรค่ะ
แกงเห็ดอร่อย
แกงเห็ดสมุนไพรนะคะ เต้าหวยน้ำขิงวันนี้น่าอร่อยเต้าหวยน้ำขิง อันนี้ผัดหมี่ ทำน่าทานจังเลย สีน่าทานมาก น่าทานจัง กับข้าวโอ้น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ อันนั้นผัดมะเขือ เกี๊ยมฉ่าย อันนี้โปรตีนเกษตร ผัดฟักทองก็น่าทานเนาะ น่าทานทั้งนั้นเลย ผัดขิง อันนั้นหมดเลย ผัดเห็ดอันนู้นน่าทาน ค่ะเดินมาจนสุดแล้วค่ะมาฝั่งนี้นี่ค่ะ มา จุดมากราบไหว้นะคะ มหามงคลตลอดเทศกาลเจค่ะมากราบไหว้ได้ที่นี่นะคะ เทศกาลเจอันนี้ที่เมืองทองธานีนะคะจุดนี้เทศกาลกินเจอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะคะ เทศกาลกินเจอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี อยู่ที่เมืองทองธานีนะคะ เขาจัดที่นี่จากวันที่ 2 ถึงวันที่ 11 ตุลาคมนะคะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไป เลือกซื้อของไปทานก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิป ดีๆจะนำมาเสนอกันต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ